บทบาทที่สำคัญไม่แพ้กับการเป็นนักแสดงของสรพงศ์ ชาตรี ก็คือการเป็นผู้นำครอบครัวค่ะ ซึ่งพระเอกรุ่นใหญ่ก็ทำได้ดี สร้างคนคุณภาพประดับสังคมไทยถึง สี่ คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญ คุณเอิง คุณเอม และคุณอั้มค่ะ คุณขวัญพิมพ์อัปสรลูกสาวคนโตจะเรียกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าสาวเก่งคนนี้เป็นผู้จัดละคร ควบตำแหน่ง acting coach และผลงานเรื่องแรกก็คือแม่อายสะอื้น ที่เธอนั้นเข้ามาเป็นผู้จัดเต็มตัว และเรื่องนางทิพย์ เรื่องนี้ได้พ่อเอกสรพงษ์มาร่วมแสดงด้วยค่ะ
ของ ของอยู่ไหนลูก
ขวัญพิมพ์อัปสรเคยให้สัมภาษณ์ว่าตนเองเติบโตมากับกองละคร เมื่อโตขึ้นอยากจะทำงานละคร ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่กับพ่อเอก แต่ว่าความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกก็ยังคงดี ยังรักกันเสมอมาค่ะ หากลูกสาวมีงานละครก็จะมีชื่อของคุณพ่อสรพงษ์มาร่วมแสดงด้วยเสมอค่ะ ส่วนลูกชายคนสุดท้องอย่างคุณอั้มพันธริศนะคะ ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้น จากการที่เขาได้มาดูเบื้องหลังการทำภาพยนตร์อยู่บ่อยๆ ทำให้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผู้ที่ชักชวนคุณพ่อสรพงษ์ในวัย สิบเก้า ปี มาอยู่ด้วยกันที่วังละโว เห็นแววของอั้มแล้วก็เอ่ยปากให้มาประเดิมในฐานะนักแสดง เรื่องสมเด็จพระนเรศวร ในบทเสือหยกเวียงก่องโชลีลาบุรห่ำเก่งกาจไม่แพ้คุณพ่อเลยค่ะ ส่วนลูกสาวคนรองอย่างคุณเอิงพิสุทธินีนะคะ และลูกชายคนกลางอย่างคุณเอมพิสรุตแม้จะไม่ได้ฉายแววในวงการตามคุณพ่อ แต่หากใครเคยเห็นภาพทั้งคู่ก็จะพูดเลยว่าสวยหล่อถอดแบบคุณพ่อ และก็เชื่อได้เลยนะคะว่าความเก่งไม่แพ้กัน เรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันได้ว่าสรพงศ์ ชาตรีนั้น สามารถทำหน้าที่คุณพ่อของลูกๆได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ